เอ่อ Trump ครับโพลล่าสุดนะอันนี้ล่าสุดจริงๆนะของบลูมเบิร์กเพิ่งทำมานะคะแนนเสียงล่าสุดของคุณโดนัลด์ Trump ต่อไบเดนโอ้แม่เจ้าโว้ย ผมบอกได้เลยนะว่าครั้งหน้ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ คุณ Trump จะกลับมานะครับสูงแค่ไหนเอาคุณดูแล้วกัน คุณดูโพลล่าสุดนะ มีเนวาดาเท่านั้นนะที่ ที่ไบเดนยังพอได้นะครับที่เหลือเนี่ยประทานโทษนะแดงแดงทั้งแผ่นดินนะฮะแดง swing state ไม่เหลือฮะทรัมป์เก็บนะเก็บเยอะด้วยเพราะบวกเอ่อบวกสี่ พี พี ที นะครับก็บวกมาตั้งสี่ point เนี่ยเพนซิลเวเนียยังสูสีเพราะว่าเพน Penn State เนี่ยเพนซิลเวเนียเนี่ยเป็นรัฐที่สูสีมาตั้งแต่ตอนนับคะแนนแล้วนะเป็นนับท้ายๆที่แบบ เออต้องนับแบบกันนาวินาทีสุดท้ายเพราะฉะนั้นแต่ว่ามันก็ค่อนมาทางโดนัลด์ Trump นะวิสคอนซินคราวที่แล้วก็มีประเด็นนะฮะตอนนี้บวกมาทาง Trump สอง พี พี ที นะบวกมาเกินสามเกินสองขึ้นไปเนี่ยผมถือว่าแทบจะนอนมานะแทบจะนอนมาถ้าเกินสองขึ้นไปเนี่ยนอร์ทแคโรไลนาเหมือนจัดไปเรียบร้อยอาริโซนาแดงแน่นอนนะครับ เออจอร์เจียคราวเดียวก็เป็นประเด็นจอร์เจียเหมือนจะโกรธไบเดนมากเลยนะฮะจอร์เจียเนี่ย โอ้ เทมาทำแบบไปเลยนะบวกห้า พี พี ที นะฮะจอร์เจียคราวที่แล้วก็เป็นประเด็นนะครับเนี่ยคือรัฐที่เป็นประเด็นหมดนะไอ้ swing state พวกเนี้ยนี่คือเพนซิลเวเนียวิสคอนซินนะฮะอันนี้คือ swing state นะ swing state คือมัน ไม่ใช่ฐานเสียงใครทั้งนั้นนะนะฮะมันจะสวิงมาเพราะฉะนั้นตอนนี้ Republican ฮะ มาแน่นะแล้วคุณดูการบริหารจัดการของไบเดนตอนนี้นะผมแทบจะหาหาคนชมไม่ค่อยได้เลยนะช่วงนี้อะบอกตรงนะผมไม่ค่อยมีเห็นมีใครออกมาชมเลยโอ้คุณไบเดนบริหารงานดีจังเลยมีแต่ความสำเร็จนะอะไรเงี้ยนะก็มีแค่ไบเดนที่ชมตัวเองฮะ <laughs> ที่เหลือมันยังดูไม่ใช่นะคะแนนเสียงตกต่ำจริงนะครับงั้นจับตาให้ดีครับทั้งวงการคริปโตด้วยเพราะว่าถ้าคุณ Trump มา ผมเชื่อมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็อย่างที่สองคือแกรี่เกนสเลอร์อยู่ไม่ได้นะแน่นอนแน่อันนี้แน่นอนนะค่อนข้างที่จะ confirm นะสองคนที่อยู่ไม่ได้ถ้า Trump มานะหนึ่งคือเจอโรมพาวเพราะว่า Trump ไม่ชอบ เจอโรมพาวจะอยู่ไม่ได้แกรี่เกนสเลอร์ก็จะอยู่ไม่ได้นะอันนี้น่าจับตาว่าถ้าเจอโรมพาวไม่อยู่แล้วใครจะมาวะนะ นะก็จะเป็นทิศทางแบบไหนว่าคุณเพราะว่าคุณคุณ Trump แกชอบกระตุ้นเศรษฐกิจถูกป่ะงั้นเจอโรมพาวจะมาขึ้นดอกขึ้นดอกเนี้ยทำไม่ทำไม่ happy นะทำไม่ทำไม่ไม่ชอบทำชอบเศรษฐกิจดีๆนะหุ้นขึ้นสูงๆคริปคริปโตก็น่าจะมีการปรับนะว่าเปลี่ยนแกรี่เกนสเลอร์แล้วก็ ก่อนหน้านี้แกไม่ชอบคุณ Trump เนี่ยถ้าตอนสมัยแกเป็นเนี่ยแกไม่ชอบคริปโตนะครับแกบอกว่ามันเป็น scam นะแต่หลังๆเนี่ย แกออก เอ็น เอฟ ที แกตัวแกก็ถือ Ethereum คิดว่าไง คนไม่ชอบแต่ว่าพอมันผ่านไปหลายๆปีเว้ยมัน มันก็คนเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนนะนักการเมืองก็อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีแนวโน้มนะว่าครั้งนี้มันจะกลับมา สดใสมากขึ้นหรือเปล่านะสำหรับฝั่งคริปโตนะครับผมรอแค่เรื่องพวกนี้แหละ regulate นะครับและ regulate ที่จะดีที่สุดคือ regulate ในประเทศที่มันมหาอำนาจนะครับ ต้องยอมรับก่อนว่าถ้าอเมริกาถูก regulate ได้ ไปในทิศทางที่บวกเนี่ยนะ ถ้าอเมริกาถูก regulate คริปโตไปในทางที่บวกได้มันจะส่งผลกระทบต่อประเทศอื่นๆทั้งแผงรวมถึงประเทศไทยด้วย ก็คือขึ้นนะนะฮะมันก็จะมันก็จะชัดเจนพอชัดเจนเงินทุนมันก็จะไหลเข้ามามันเงินไหลเข้ามาก็ก็คือขึ้นงั้นใครที่อยู่ตั้งแต่ stage ก่อนหน้านี้ stage เนี่ยเขาเรียก stage ที่มันที่เราพวกเรากันอยู่เนี่ยเป็น stage ที่มันไม่ค่อยมั่นคงไม่แน่นอนแต่มันจะมองว่าเป็น stage ของคนที่มองการไกลรู้ว่าตรงนี้คือจุดที่มาซื้อที่ดีที่สุดจุดที่คนกลัวเนี่ยคือจุดที่ดีที่สุดที่เข้าถูกป่ะ คนพวกนี้คือพวกเรานั่นแหละถ้ามันขึ้นพวกเราที่ฟังอยู่และที่ถืออยู่เนี่ยมันก็คือกลุ่มคนที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดไม่ใช่คนที่เพิ่งจะเข้ามาตอนหลังตอนมันบูมแล้วก็เพิ่งจะเข้ามามันก็ มันก็ได้ไม่เท่าไหร่ละติดดอยกันซะเยอะนะบางทีย่อก็คือตรงยอดนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ มันดูมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับสำหรับฝั่งของเอ่อการ เขาเรียกว่าอะไร การสำรวจล่าสุดนะครับไปดูของ ยู เอส นิดนึงนะ ยู เอส ยู เค เยอรมันนะครับก็บอกเอ่อ เนี่ยข่าวจะข้ามๆนิดนึงนะบอกกับประชาชนตัวเองนะบอกว่าออกจากเลบานอนด่วนเลยนะฮะสามชาตินะครับก็ก็สามชาตินี้ผู้นำดันไปแสดงจุดยืนกับอิสราเอลนะครับกรุณาอย่าอยู่ในเลบานอนนะครับ มีสิทธิ์ <laughs> ไม่มีชีวิตได้นะครับก็ต้องระวังกันนิดนึงนะฮะอ่ะมาอัปเดตเรื่องสภาคองเกรสเล็กน้อยนะจิมจอร์แดนนะฮะเป็น แคนดิเดตคนใหม่ที่จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานสภาล่างนะแทนเควินแมคแคทีนะก็ยังประสบปัญหาเรื่องของ คะแนนเสียงที่ได้รับนะเพราะมันเฉียดฉิวกันเนี่ยมันก็คือปัญหาเดิมๆที่ที่สภาล่างจะต้องเจอนะครับคราวที่แล้วเนี่ยโหวตกันสิบกว่าครั้งกว่าแมคแคทีจะได้แมคแคทีก็จะต้องไป convince คนที่สุดโต่งกับคนที่สุดโต่งทั้งสองข้างเนี่ยนะครับแต่ว่าคุณจิมจอร์แดนเนี่ยมีคุณสมบัติโต่งมาทาง สาย Trump อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นฝั่ง ฝั่งที่มันจะต้องไปคุยเดโมแครตก็ไม่ยอมรับนะซึ่งคะแนนเสียงฝั่งนั้นก็ไม่พออีกนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเอ่อ <coughs> แมคแคทีโอเคกับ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 ฝั่งเดโมแครตนะค่อนข้างซี้กันเพราะฉะนั้นฝั่งเดโมแครตไม่มีปัญหาแต่ก็มา convince ฝั่งไหลขวาจุดแบบขวาจัดแบบ Trump เนี่ยนะ ก็ยอมในที่สุดก็ยอมนะฮะยอมไปแต่พอยอมเสร็จปั๊บมันเห็นการตัดสินใจล่าสุดเนี่ยไปประนีประนอมเยอะเกินไปเขาไม่ชอบเขาก็เขาก็ลดพอลดเสร็จก็ถูกเด้งออกอยู่ดีนะครับผมก็มองว่าจิมจอร์แดนก็ประสบปัญหาเดียวกันแต่คราวนี้มาอยู่ทาง ทางขวาจัดของริพับลิกันนะฮะก็ดูกันต่อไปฮะว่าจะได้ไหมนะครับเพราะล่าสุดก็ดูเหมือนจะ บิดนะฮะ back interim candidate นะก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ามันจะได้ไหมนะถ้าได้ก็คงจะต้องโหวตกันอีกหลายครั้งตามประวัติศาสตร์นิดนึง